สวัสดีครับ พวกผมบ๊อบบี้เอ่อยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Brotato ใช่ เอ่อ Brotato มันฝรั่งของเราอีกเช่นเคยก็ เราเราจริงๆอยากไปเล่น Red Bull Zoo นะ รู้ รู้สึกแบบเอียน Brotato แล้วอะ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปเล่น Red Bull Zoo ดีกว่า แต่คลิปนี้คงเป็น Brotato ก่อน เดี๋ยวไปเล่นยูกิดิ อ่า Gladiator ทุกครั้งที่อ่า มันจะเพิ่ม speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่ออาวุธในรูปแบบที่แตกต่างกัน ดาบ มี toxic ด้วย แต่ มีพิลึกด้วย อ่า อันนี้นี่ขี้โกงมาก Alien Arm เนี่ยแหละ ไอเทมขี้โกง หนอน หนอน ไอเทมที่แตกต่างกันมันจะทำให้ speed โจมตีเราเพิ่มขึ้นแต่ไม่เป็นไร ใครต้องการ แต่หนอนหนอนก็ขี้โกงเหมือนกันนะ โอ้ เราเล่นเป็นสายหนอนไปเลยก็ได้นะ เมดิวัลนี่เป็นพรามโอเค ต่างกันเราก็แค่ได้ตีเร็วเพิ่มขึ้นไม่เป็นไร การตีเร็วไม่ได้แย่ หนอนก็ไม่ได้แย่ เออ ถึงแม้รูปร่างมันจะไม่น่าพิสมัยก็เถอะ แต่จริงๆมันก็ไม่น่าพิสมัยแต่หนอน <laughs> อ่า ดาเมจนะ บา บาอันนี้เป็นพามิทีฟ มิดิวล รีแล้วกันบวกขวานเอามา พามิทีฟ นี่นี่ก็เอา นี่เป็นอินเซก มัน เอาเอาเอาแม่งให้หมดอะ อันนี้เอา เราจะตีไวมาก ไวขึ้น อย่าใช้คำว่าไวมากดีกว่า ฟังแล้วโอเวอร์ มันก็ดูขี้โกงนะ ใช่ แต่ก็เล่นไม่เคยชนะสักที อ่า ฉันรู้สึกอ่อนแอกับเกมแบบนี้ พระเจ้า เอ่อ I am Superman เราเรา record หรือยัง รู้สึก มันกระตุกกระตุกแปลกๆขีดนะ เก็บเกี่ยวนะ แต่โชคบัดซบมากเลย ตกกี้กี้ ตาย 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 ตายซะ ตายซะ เราเจอตัวพิเศษแล้วเราก็จะได้ damage ฟรีมา แปดเปอร์เซ็นต์ ไม่ฟรีอะเสียเงิน แต่ก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะเราเจอตอนต้นมันไม่เก่ง ของราคาถูกกว่าไม่ work เก็บเกี่ยวมา toxic พึ่ง เราขายอันนี้ก็ได้นะ พามิทีฟนี่นี่นี่อันนี้ work เห็นไหมเราตีไวมากเลย ข้อข้อดีคือเราจะตีไวมาก ข้อเสียคือเอ่อเราจะอัพอาวุธยากมาก อาวุธเราคือไม่เป็นสับปะรดอะ มีบางอันก็เข้าคู่กันนะ แต่บางอันก็แบบ จากการที่จะอัพมันนี่สิยากยาก ไม่เป็นไร เรามีหนอน เรามีผึ้ง เราคือราชาแรง อืม เอ็กซ์โปนะทำไมครับ คลิมา เนื่องจาก เอาให้หมดอะไรแปลกๆ อันนี้เอาได้ เหรียญนะ ลีนะ โอ้ อันนี้เอา ตีแบบไวมาก โบ๊ะโบ๊ะ ถ้าได้ knockback มันน่าจะ work มากระยะประชิด คือเราเราไม่ต้องเกรงกลัวระยะประชิดอะไรใดๆทั้งสิ้น เราก็มีผึ้งอ่ะผึ้งจุดไฟเผา หนอนก็เผา เออ ฉันคือ เออ นักดาบเวท กลาดิเอเตอร์ ที่ เอ่อ มีไฟเผาชาวบ้านเขาด้วย แปลกๆนะ รู้มือไร กลาดิเอเตอร์ สามารถใช้เวทได้ ไม่ใช่ละ รู้มือไร น่าจะไม่ใช่ อ่า โชคระเบิดโซ่ ขอโชคเพิ่มหน่อย เผามา โอ้ บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ จากการเก็บเลือด บวกห้า แล้วแต่จะลด lifesteal ใครส่วน lifesteal lifesteal ไม่ได้ใช้ เชื่อเถอะ นั่นคือสาเหตุที่เราไม่สามารถเจอกล่องได้ง่ายๆใช่ไหม แมงมุมก็ตัวขี้ๆเท่านั้นแหละ เราต้องเพิ่มโชค ไม่งั้นเราไม่ เราไม่ได้กล่อง กล่องไม่ drop โอเค เรามีทั้งหนอน มีทั้งผึ้ง โอ้ยยังได้กล่องอยู่ขนาดโชคลบนั่นเนี่ย แต่ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวล ฉันอยู่นี่ เอาหรือไม่โต ตายซะ เอ่อ ไม่เอา ไม่เอา เก็บเกี่ยวมา ถ้าเป็นเมลีจะตีมันแต่จะขีมาก็โอเค เอา เอช พี Legend ไม่เอา ดิ ติดทั้งพิษ ติดทั้งเผาดิ โคตรมั่ว มั่วซั่วตัวเหลง อืม ถ้าเราเก็บเลือดเราจะได้เลือดเท่าไหร่อะ คือถ้า lifesteal เราลบร้อยเราตีเราจะเสียเลือดไหม <laughs> โอ้เราเก็บเลือดทีนึงเต็มเลยโคตรขี้โกงเลย แต่ก็ไม่โกงเท่า lifesteal นะ lifesteal แบบมันทำ damage ได้เรื่อยๆ แต่ของเราก็คือต้องรอต้นไม้ แต่เก็บทีนึงก็น่าเยอะ เยอะโพด ไม่เป็นไร ติดพิษ ติดพิษกันให้หมด ติดพิษตายให้หมด โอเค เวฟต่อไปจะเป็นนรก โอเค เผามา ดอช ตอนนี้อยากได้ lifesteal คืน แรง เล่นยากเหมือนกันฮะ ปีกมาโชคก็ไม่มีแล้ว ขาย พิษหนอนนะมันเจ็บปวด เราน่าจะมีปัญหาตอนเราเจอบอสมากกว่า ตัวพวกนี้น่าจะไม่เป็นปัญหาอะไรกับเรามาก ก็เป็นอะไรที่เราสามารถเคลียร์สนามได้ไวมาก เรามีทั้งเผา เรามีทั้งพิษแต่เอาดิ ห้าร้อย เอามา Attack Speed เราเยอะอยู่แล้ว Damage Speed นะ ไม่เวิร์ก อันนี้มา Attack Speed Attack Speed ลบไปได้เลย โอเค lifesteal เราพยายามเอา lifesteal เพิ่มเยอะๆ อันนี้ใส่ได้นะ แต่ก็ต้องเอาทิ้งไว้อัน อืม อันนี้มาครับ ถ้าจะเอาอะไรทิ้งก็เอาดาบ แล้วเก็บไว้นั่น อย่างน้อย lifesteal เราก็ไม่ติดลบอะ น่าจะเป็นเพราะ mod แหละทำให้มอนเยอะแบบ เยอะจริงๆ เยอะบัดซบเลย รอบนี้ได้น้อย damage เลือดมา ไม่เอาแล้วกัน สายดับเครื่องชนบอกเลย เอ่อแต่ข้อเสียคือพิษเราไม่แรงอะแต่ไม่เป็นไร คิดซะว่ามันโดนสักร้อยทีอะก็น่าจะร้อย damage อะโอเค ก็มันก็ดูไม่แย่อะ มีทั้งพิษมีทั้งไฟเอาดิ อย่างน้อยก็สร้าง damage วงกว้างอะ เราไม่ต้องกังวลกับการที่ เราทำ damage ไม่ได้มากพอ เอามา จริงๆเราเอา element ก็ได้นะ มันจะช่วยเรานิดนึง element นะ ต้นไม้ อีก attack speed เราไม่ต้องการ attack speed แล้วขนาดนั้น attack speed เราคือเยอะเยอะมากอะ ตอนนี้เรามี element ละ เผาน่าจะแรงขึ้นบ้างนะ จริงๆ life steal น่าจะ work สำหรับเราเหมือนกันนะ เพราะแบบ เนี่ยแหละ เยอะขนาดเนี้ย ข้อดีของเราคือเราตีไว อ่ะตาย รังมรณา มอนเยอะแปลกๆ เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายจ้ะ